สวัสดีครับพบกับรายการคลังกับข้าวใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลังกับข้าวด้วยนะครับ วันนี้คลังกับข้าวจะทำไข่ดองซีอิ๊วครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันอันนี้เป็นไข่สดนะครับไข่สดมันไม่มีเชื้อโรคครับไข่สดนี้มันเป็นไข่ที่เกรด กินดิบเลยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับ
เริ่มจากการใส่น้ำเปล่านะคะ ก็จะใช้โชยุญี่ปุ่น ไซรัปนะคะ หนึ่งช้อนอ๋อไม่ใช่ หนึ่งทัพพี หรือสามช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ไซรัปหรือน้ำเชื่อมอันเดียวกัน นะคะ ตั้งไฟให้เดือด พอร้อนแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการตอกไข่แยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ ไข่ที่เราใช้จะเป็นไข่ที่เป็นเกรดกินดิบนะคะ เพราะว่ามันจะปลอดเชื้อโรคนะคะ จริงๆแล้วตัวไข่ที่ไม่ใช่เกรดกินดิบอันนี้ห้ามรับประทานเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะมีเชื้ออยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่ อยู่ในไข่นั้นแล้วก็ ทานไปแล้วก็ ก็คืออันตรายจะทำให้ท้องเสียหรือ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอานี้ ออก
โอ้แยกไข่อย่างนี้เลยใช่ไหมวิธีง่ายๆมันมีหลายวิธีนะครับแยกไข่แต่ใครถนัดวิธีไหนก็ทำวิธีนั้นนะครับ
มันแต่ แล้วแต่ถนัด เราแยกไข่ขาวกับไข่แดงได้แล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำดองที่เราทำไว้พักจนเย็นแล้ว ตอนเทก็พยายามอย่าให้มันโดนไข่ตรงๆ เดี๋ยวไข่จะแตกนะคะ ก็พยายามแบบทำไปให้มันเป็นไปด้านข้างนะคะ ถ้าโดนไข่ตรงๆ เดี๋ยวไข่แดงมันจะแตก ใส่ แบ่งใส่ให้เท่าๆกันนะคะ โอเค ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ พริกกับกระเทียมนะคะ พยายามอย่าใส่ให้มันตรงกับ ไข่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า ระวังมันจะจิ้มไข่ แล้วก็เดี๋ยวไข่จะแตกใส่ ไปตรงข้างๆ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวพอตอนจะกิน เราจะโรยอีกครั้งหนึ่งนะคะ โรยพริกนะคะ ลงไป โอเค โอเคค่ะ จากนั้นปิดฝานะคะ เราจะดองไว้ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าใครชอบให้มันหนึบมากนะคะ ก็อาจจะดองนานขึ้นนะคะ เป็น สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ดองที่ไหนครับ
เอาพักไว้ในตู้เย็นนะคะ
อืมดองในตู้เย็นเลยใช่ไหม
ตอนที่จะรับประทานนะคะ เปิดออกมาก็ ตักใส่ข้าวสวยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะใส่ในเนื้อย่างหมูย่างนะคะ แล้วก็โรย เอ่อ โรยหอมซอย งาคั่ว